โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวทีมแดงนะ ข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงในเรื่องของ rate กาชานิดนึงนะ คือต้องยอมรับเลยว่าเซิร์ฟนอกอ่ะก็เกลือเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะเล่นเซิร์ฟนอกมาอาจจะไม่เกลือ แต่ผมก็เกลือเหมือนกันนะ โดยเฉพาะในส่วนของตู้สีม่วงนะครับ ตู้ลูกแก้วม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือเหมือนกันเลยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมสุ่มไปเยอะมากไม่ออกใช่ครับผมก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าตู้เนี้ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ผมเล่นเนี่ยถามว่าผมออกง่ายไหมนะครับออกค่อนข้างง่ายตู้นี้นะครับไม่ใช่ว่ากดครั้งเดียวเนี่ยสมัคร1ครั้งออกนะสุ่มประมาณ 30-40 ครั้งเนี่ยก็ออกแล้วนะครับออกตัวหน้าตู้แล้วแต่ว่าบางตู้ผมก็โดนแบบหลุด rate เหมือนกันนะครับหลุด rate เหมือนกันก็มีนะครับบางตู้โดยเฉพาะตู้แสงมืดนะครับตู้แสงมืดต้องบอกเลยว่ายับครับผมมี 20,000 ก็ไม่พอครับไปดูคลิปเก่าๆผมได้ที่ผมเคยทำไว้ live stream ลองย้อนกลับไปดูตอนนั้นที่ผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยโอเคนะครับเขาไม่มีสวัสดิการเหมือนเราก็คือเงินสนับสนุนตรงนี้นะแล้วก็ของ global เนี่ยแจกน้อยกว่าเราอีกนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ได้แจก200นะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับไม่ได้แจก200แต่ว่ามีเหมือนกันนะครับของไต้หวันไม่มีแต่ว่าที่ผมเล่นอ่ะผมได้เพชรฟรีมาด้วยเป็นเพชรเติมเงินนะครับเซิร์ฟไต้หวันผมมีเพชรเติมเงินนะครับอันนี้ก็เอามาพูดเปรียบเทียบให้กันเพราะว่าผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับลองไปย้อนดูได้อ่ะมาเข้าเรื่องของเรานะครับสำหรับในส่วนของทีมแดงนะครับข้อเสียอย่างแรกเลยคือไม่เหมาะกับสายฟรีนะครับสายฟรีไม่เหมาะกับทีมแดงหรือว่าทีมฟ้านะครับผมแนะนำว่าสายฟรีควรเล่นทีมเขียวนะครับแล้วทีมเขียวมีตัวอะไรบ้างนะครับที่เราควรที่จะมีทีมเขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเรามีตัวละครพวกนี้เราสามารถเล่นได้แบบยาวๆนะครับตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องมีเลยก็คือตัวของ Echo สีเขียวตัวนี้แนะนำว่าเติมเงิน35บาทนะครับแล้วก็ไปเติมอีกประมาณ75นะครับประมาณนี้ประมาณ100กว่าบาทเราจะได้มา1ดาวตัวนี้แบกได้ดีมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเล่นทีมสีแดงแต่ว่าคุณมีตัวเนี้ยไปได้ไกลมากอันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าตัวเก่งมากๆนะต่อมานะครับตัวที่มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของตัวนี้ครับอัญญาครับหรือว่าอัญญะตัวอัญญะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราทำ3ดาวได้จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับตัวนี้จะเป็นการกางโล่หมู่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆในทีมเรานะครับสำหรับตัวที่แบบแจกฟรีนะครับตัวนี้แจกฟรีนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของน้องทิศตัวนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่าค่อนข้างจำเป็นในการที่เราจะเอาไปเล่นในการเก็บคะแนนหรือว่าการตีลูกบาศก์ต่างๆตัวนี้จำเป็นต้องมีนะครับส่วนตัว damage นะครับนอกเหนือจากน้องเอ็กโคที่เป็นการตีหมู่นะถ้าจะเอาตัวตีเป้าเดี่ยวถ้าใครที่แบบว่ามีงบประมาณก็ไปหาดู ID ในกลุ่มตัวนี้ถูกมากนะครับเอาตัวนี้มาแล้วก็ไม่ต้องหาอาซึระก็ได้หรือว่าใครจะเอาอาซึระคู่กับน้องชิโร่ด้วยก็ได้นะครับสองตัวนี้จะเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวที่ค่อนข้างแรงเอาไว้ตีฟาร์มลูกบาศก์ได้นะครับสองตัวนี้นะจะเป็นตัวที่เราจะต้องทำดาวตัวชิโร่เนี่ยควรจะทำประมาณสัก1ดาวนะครับ1ดาว 3 ดาว 4 ดาวประมาณนี้เนาะถ้าใครทำได้ก็ควรที่จะทำนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ามีตัวมาแค่ตัวเดียวเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ แต่อย่างต่ำๆเนี่ยผมว่าน่าจะ1ดาวนะครับเนาะแล้วก็สูงสูงเนี่ยถ้าใครที่แบบมีงบก็3ดาว4ดาวก็เล่นได้แบบโกงมากๆแล้วนะจะเอาไว้ตีทีมแดงได้เลยขนาดทีมแดงผมมาถึกๆอ่ะ เจอชิโร่3ดาวเนี่ยร่วง <laughs> ทีเดียวร่วงแรงมากนะถ้า3ดาว แล้วก็อาสึระตัวนี้จะหาง่ายหน่อยนะครับถ้าใครยิ่งทำดาว3ดาวตัวเนี้ย ต่ำๆก็ถ้าทำ3ดาวได้จะแบบเป็นตัวที่แบกได้นะครับมันจะแบกได้ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับทีมเขียวแล้วก็ตัวนี้ก็เล่นได้ถ้าเราได้มาก็ค่อยใช้นะครับตัวนี้จะเป็นเอาไว้ลงพวก arena ได้อยู่นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับทีมสีเขียว ซึ่งทีมสีเขียวเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันตีในส่วนของกิจกรรมมือใหม่ เป็นการเก็บคะแนนพวกตีบอสพวกนี้ทีมเขียวมันจะดีมาก แน่นอนครับผมทีมเขียวดีทีมสีแดงก็ต้องไม่ดีครับผมการตีตรงนี้ผมได้แต้มค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนี่ยผมอยู่ประมาณ 2,000 บวกเลยคนที่เขามีทีมสีเขียวเนี่ยเขาก็จะทำคะแนนได้เนี่ย 700,000 600,000 700,000 นี่ไม่น่าใช่นะนี่น่าจะบอทนะครับหรือว่าคนขออภัยด้วยนะเพราะว่าเวล39เนี่ยน่าจะเป็นคนนะเนี่ยเวล97ไม่น่าใช่นะเวล58เนี่ย น่าจะใช่คนเหมือนเดิมอันเนี้ยคนนะเวล34ส่วนเวล100เนี่ยไม่น่าใช่เนาะน่าจะเป็นบอทนะครับเขาจะใช้ทีมเขียวในการตีเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมแดงผมตีได้ไหมตีได้แต่จะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องของการฟาร์มนะครับการฟาร์มก็คือการที่เราไปฟาร์มตรงนี้นะครับผนึกกำลังตัวนี้ผมเล่นยากมากต้องให้เพื่อนแบกนะครับแล้วก็ในส่วนของ การเล่นนะครับในส่วนของการที่เราเล่น World Boss เนี่ยผมก็เก็บคะแนนได้ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับมันก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการลงอีเวนต์กิจกรรมในช่วงแรกนะครับแต่ถามว่าข้อดีมีไหมข้อดีมีครับผมในการที่เราลง arena นะครับการที่เราเล่น arena ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนาม Phantom หรือว่า Sky Arena ตัวเนี้ยเราจะได้เปรียบเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยทีมของคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นทีมสีเขียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เปรียบตรงส่วนนี้นะผมพลัง 150,000 มาเดี๋ยวเราลองมาตีดู คนนี้ 130,000นะ อันนี้คือเป็นคนนะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอ ต่อสู้เลยแล้วกันนะครับมา ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะบางทีแบบถ้าเราแบบ กดแบบ auto เนี่ยอาจจะไม่ชนะหรือว่าอาจจะแพ้ก็ได้นะ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราเจอตัวเก่งๆเนี่ย เราก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็น auto นะครับอย่าให้ดู arena เนี่ยผมจะเป็นอะไรที่แบบเล่นได้ดีนะถ้าเล่นมือ <laughs> ถ้าเล่นมือนะไอ้ต้องยอมรับเลยถ้าเล่นมือนะเพราะว่าทีมผมเนี่ย มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวตีหมู่อย่าง หยุนเฟยนะครับหยุนเพ่ยใช่ไหมหยุนเพ่ยกับหยุนซาน ถ้าผมมีหยุนเพ่ยกับหยุนซานเนี่ย ผมจะเป็นอะไรที่แบบเล่นได้ดีกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็คือผมเปิดก่อนด้วยเปิดก่อนได้เปรียบ น้องทิศเป็นตัวที่ดีมากนะ ในเรื่องของการฮิล เราควรที่จะมีน้องทิศติดทีมไปด้วยนะ โอ้โห เอ็กโคยิงมาครับ เปี้ยง ตัวชิโร่เนี่ย ถ้าแบบแรงๆเนี่ย ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะว่าชิโร่เป็นตัวที่แบบโกงมากนะ ผมบอกตรงๆ ตัวเนี้ย อันนี้ก็คือแบบ auto นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ auto เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเราเล่นเองเนาะ โอ้โห ดูเอ็กโค เอ็กโคนี่ผมต้องกดมาเลยนะ แนะนำว่าควรที่จะทำ1ดาว ร่วงแล้ว เปรี้ยง ผมได้เปรียบก็คือผมเปิดก่อนนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบก็ตอนนี้แหละ <chuckles> โอ้โห เอ็กโคดิ อย่างแรงเลยนะ แชร์ damage ครับ มาทีมผม ulti ก่อน ได้เปรียบ เอาแล้วไม่ ulti ก่อนล่ะ เห็นป่ะ มันจะไม่ ulti ก่อน โอ้โห เอ็กโคมาครับ อสุระตีไปครับ ก็เกือบนะ เกือบเหมือนกันครับผม เพราะว่ามันเป็น auto เนาะ สำหรับตรงเนี้ย ส่วนมากผมก็ไม่ได้มาดูหรอก ส่วนมากผมก็กดให้มันเล่น auto ไปเลย อัตโนมัติแบบ skip ข้ามไปเลยอะ ไม่ได้มานั่งดูตรงนี้หรอก เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถ้าเป็นแบบว่า real time อะ อันนั้นอะผมแบบเล่นแบบโหดมาก ถ้าไม่เจอแบบชิโร่แบบแข็งๆนะ ข้อดีของมันก็คือตรงนี้แหละ เราจะสามารถเอามาเล่นในส่วนของ arena ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะเป็นทีมสีเขียว เราก็จะเล่นตรงเนี้ย ถือว่าเป็นทีมที่แบบดีมากเลยอะ อันนี้เนี่ยจะ150,000นะ เขามีตัวพวกเนี้ย ดูดิ อันนี้คือผมไม่น่าไหวหรอก ถ้าเป็นชิโร่1ดาว แล้วก็ดูด้วยนะว่าเขาเป็นตัวอันไหน ไม่ใช่ว่าเราจะตีไปเลยนะ อันเนี้ยผมตี อันเนี้ยเป็นบอทนะครับ ช่วงแรกมันก็จะมีบอทอยู่ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นอันดับของมันเนาะ แล้วก็ชนะแบบง่ายๆ ก็ขึ้นมาอันดับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัว Arena นะครับ ถือว่าทีมแดงเล่นได้ดีใน Arena ทีนี้มาพูดถึงคอนเทนต์หลักก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยผมก็เล่นจนมันถึงบท 15 นะ ไม่ได้มีการที่แบบยากขนาดนั้น ถ้าเราพลังเยอะเนี่ยเราก็สามารถเล่นด่านได้นะครับ เน้นว่าพลังมากกว่าด่านนะครับ อันนี้คือต้องเน้นว่าพลังมากกว่าด่านนะ ในส่วนของหอคอยนะครับ หอคอยเหมือนกันครับผม ถ้าเราพลังมากกว่าด่านเนี่ย เราสามารถตีขึ้นไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคการตีเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้ผมอยู่หอคอยชั้นที่130ใช่ไหม 130 นี่เลยครับ ผมอยู่ 131 เฮ้ย เท่ากับเจมเมอร์เลยอะ ขอบคุณเจมเมอร์ด้วยนะที่มาช่วยแบกผมวันนี้นะ นี่ทีมเจมเมอร์ โอ้โห ดูดิ ชิโร่3ดาว ตัวนี้คือแบบโกงมากนะ เอาไปตีแบบลูกบาศก์แบบโหดมาก 131 อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาตีว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วผมใช้ทีมเนี้ยมัน work หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยต้องดูว่าพลังของเราเนี่ยมากกว่าด่านหรือเปล่า เนี่ย พลังผมน้อยกว่านะครับ ผมก็ต้องไปดันพลังขึ้นมาก่อน แล้วดันพลังเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ถ้าแบบว่า เฮ้ย ผมเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยสุดแล้วนะครับ ผมไต่หัวคอยขึ้นมาถึงชั้นประมาณ 130 กว่าแล้ว ตัวละครเนี่ย ผมทำในส่วนของตัว UR เนี่ย เวล 50 ไป 2 ตัวใช่ไหม เหลืออีก 2 ตัวเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังนะครับ เพราะว่ามันต้องรอพรุ่งนี้ก่อน แล้วทีเนี้ยเราจะเอาพลังงานของเราเนี่ย เอาไปกวาดล้างอะไรดี ผมแนะนำว่าให้เรามากวาดล้างตรงนี่ครับผม ตรงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แนะนำว่าให้เราฟาร์มเป็นเซตนี้นะ เซต Critical นะครับ แล้วก็มาฟาร์มชั้นสุดท้าย ถ้าใครฟาร์มได้ก็ดีนะครับ มันจะใช้อยู่ที่ 135,300 นะครับ ในการที่เราจะเปิดก่อนบอสนะ ต้องให้มากกว่านี้นะ มากกว่า 1 ก็ยังดีนะ 135,301 ก็ได้นะครับ แล้วก็มาตีตรงนี้ พอมาตีตรงนี้ได้เนี่ย เราก็จะมากดกวาดล้างครับ ผมก็จะใช้พลังงานในการกวาดล้างตรงนี้ กวาดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราอยากจะดันพลังเยอะ เราก็กวาดไปครับ ผมเอาไว้สักที่ ไปครับ กดกวาดล้าง ปึ๊บ กดสำเร็จไป แล้วก็เลื่อนเวล ในเรื่องของการที่จะดันพลังเนี่ย ผมสอนไปแล้วนะ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ เรามากดตรงนี้นะ แล้วก็กลับมาที่ตัวละครของเรา เดี๋ยวผมไปรับภารกิจก่อน รับให้เสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ มันก็จะได้ของมาอีกนิดนึง ทีนี้มาที่ตัวละครของเรานะครับ มากดที่ตัวละครปึ๊บ ให้เรามาที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดแยกส่วน เราแยกส่วนไปเลยครับ ถึงระดับ SR เราจะได้ไอหินตรงนี้มานะครับ เราจะเอาหินตรงนี้แหละ นี่ได้มา 200 นะครับ แล้วก็จะเอาไปตีบวกอุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับ แนะนำว่าเราควรที่จะทำดาวอุปกรณ์ทุกชิ้น อย่างผมก็ตีไปก่อน ตอนนี้5บวก5นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแลกของนะ ให้เราเน้นทำตัวละครที่สำคัญสำคัญกับเราก่อน อย่างผมเนี่ยทำในส่วนของตัว damage ก่อนนะครับ ส่วนตัวแท้งเนี่ย ผมจะยังไม่ค่อยได้ทำนะครับ ในส่วนของการทำดาว มันก็จะมีของ2แบบก็คือสีม่วงกับ SSR นะครับ ที่ผมแนะนำให้เราใส่เนี่ยพวกนี้ แบบนี้เราก็อัพไปก่อน มันจะได้เพิ่มในส่วนของพลังของเรา อัพบวก5ไป เน้นว่าถ้าเราอัพเป็นในส่วนของตัว SSR เนี่ย มันจะได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าต้องทำดาวด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้เปิด status อีกอันหนึ่งตะกี้นี้ผมอัพไปแล้วนะ แล้วก็มาอัพอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าพลังผมเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าพลังขึ้นมาหรือเปล่า มันต้องใช้ถึง800นะ ปึ๊บนี่เลยครับเห็นเปล่าแป๊บเดียวพลังขึ้นมาแล้วแค่เราอัพอุปกรณ์แค่นั้นเองไปเดี๋ยวผมจะตีให้ดู การเรียง skill เนี่ยผมจะเอาตัว Echo ไว้ขวาสุดแล้วก็เอาตัว damage เอาไว้ฝั่งขวานะครับตัวแท้งหรือว่าตัว support ผมจะเอาไว้ข้างนี้เนาะแล้วตัวนี้ก็เอามาช่วยเสริมเนี่ย ถ้าใครที่แบบว่ามีในส่วนของตัวละครนะครับมีอัญญะตัวนี้นะครับตัวเนี้ยถ้ามีอัญญะที่มันแบบว่า3ดาวเนี่ยก็เอามาแทนตัวนี้ได้นะผมจะเอามาแทนตัวนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่3ดาว ไอ้ตัวเนี้ยถามว่าเอามาทำอะไรมันเอามารับ damage ได้ครับ มันจะช่วยเราเอามายืนเฉยๆอะเอาง่ายๆก็คือเอาน้องมายืนเฉยๆ อะ ด่านมันก็จะมี mechanic ที่มันแตกต่างกันไปตามแต่ละด่านนะครับแต่หลักๆเลยเนี่ย คือเราต้องเปิดก่อน อะดูนะครับแบบนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ย โจมตีนะครับศัตรูแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ย ถูกสังหารเนี่ยมันจะ summon ตัวใหม่ออกมาซึ่งนับจาก HP ของตัวนั้นเราดู skill ของเราครับ skill ถ้ามันไม่เป็นดั่งใจเรารีเลยครับ อย่างผมเนี่ยได้ Echo มา2อันผมรีเลยครับผมจะต้องเอา Echo 3ชิ้นEcho ให้มันเป็น3ชิ้นนะครับ บอสบางตัวเราต้องตีตัวข้างๆก่อนให้มันเหลือน้อยก่อนเพราะว่าบอสบางตัวเนี่ยจะมีในส่วนของการยั่วยุนะครับ แบบนี้เรา reset ใหม่ไปก่อน มันจะสุ่มมานะมันไม่ใช่ว่ามันจะได้เหมือนเดิมทุกๆรอบนะเท่าที่ผมเล่นมา ถ้าแบบว่ามันมาทุกเหมือนเดิมทุกๆรอบเพื่อนๆก็ลองปรับตำแหน่งดูแบบนี้นะครับ แบบนี้คือดีเลย ผมก็จะกดตีไปก่อน ตัวนี้ผมจะตีตัวข้างๆไปก่อนนะครับปึ๊บแล้วพอได้มาปึ๊บแล้วก็ จะกดเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็ดู Echo นะครับ เราตีไปแล้ว2ครั้งใช่ไหม ตีได้2ครั้งแล้ว หรือว่า มาตีตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เราตีตัวนี้ก่อนตีตัวข้างๆสุดก่อนนะพยายามกดให้มันโดนนะ ตีข้างสุดก่อนแล้วก็ กดตีหมู่ไปครับ ก็จะเรียงประมาณนี้ ต้องคำนวณ damage ของตัวเพื่อนๆด้วยเพราะว่าบางทีตัวละครของเราเนี่ยปั้นไม่เท่ากันเนาะความแรงความอะไรมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผม ulti นะครับ นี่ผมก็จะมีการยั่วยุด้วยแต่ว่าถ้าเป็นกลางโล่หมู่จะดีกว่านี้นะสำหรับตัวของน้อง อัญญะนะครับ มาเป็นอย่างนี้นะเราก็จะมากด skill ปึ๊บ แล้วก็ให้เลือดมันเหลือน้อยๆหน่อยนะครับแล้วก็ยิงไปก่อนทีนึง แล้วก็กด ไม่ได้เหรอ งั้นก็เราก็เปลี่ยนใหม่ เราต้องตีไปก่อนทีนึงครับปึ๊บ แล้วก็ ไม่ได้อยู่ดีเนาะ ก็ต้องคำนวณ damage ดีๆนะ ยิงไปแล้วก็ไปลุ้นเอานะเก็บ skill ตีหมู่ไว้ด้วยนะครับเราตีตรงกลาง2ทีแล้วก็เก็บ skill ตีหมู่ไว้เดี๋ยวมอนมันจะเกิดออกมาอีกถ้าเราแบบว่าเราปิด damage ไม่ได้ ผมว่ามอนต้องเกิดมาอีกแน่เพราะว่าปิด damage ไม่ได้หรอก เปี้ยงนะครับเนี่ยมันก็จะเกิดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลย เดี๋ยวรอบหน้าเราก็ต้องตีตัวกลางก่อน นี่ครับ เราเหลือ3ช่องนะ ให้เรามา ตีตัวตรงกลางก่อนนะครับ1แล้วก็ อาจจะตีตัวนี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วก็ผสมการ์ดมาไปครับ ต้องแนะนำว่าต้องพลังเยอะกว่าด่านนะอุ้ยร่วงเลยอ่ะ <chuckles> ผิดแผนเลย โอ้โหผิดแผนไปหน่อยหนึ่งนะตะกี้นะถ้าแบบมันไม่ร่วงนะแต่ไม่เป็นไรเรารอ skill หมู่อีกครั้งหนึ่งครับ skill หมู่ขึ้นมา skill หมู่ขึ้นมาครับก็ดีเลย เพราะว่าเราจะได้ตี skill หมู่ไปเลยครับแล้วก็ กดไปก่อนครับอันไหนก็ได้อะ ร่วงไหม เปี้ยงเปี้ยงโอเคครับเห็นปะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบกเราได้ดีนะครับต่อให้ผมเนี่ยไม่เล่นเป็นสีแดงล้วนเนี่ยผมก็เล่นสีเขียวแค่ตัวที่เราเติมเงินมาก็ได้นะครับมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเนาะในการที่เราเก็บแต้มต่างๆเนี่ยลงฟาร์มต่างๆเนี่ยอาจจะยากแต่ว่าการที่เราดันหอคอยพวกนี้ถ้าเราพลังเยอะกว่าด่านเดี๋ยวผมเล่นอีกสักตาหนึ่งถ้าเราพลังเยอะกว่าด่านเนี่ยแล้วเราเนี่ยตีตัวละครถูกตัวนะครับต้องบอกว่าตีตัวละครถูกตัวนะ ต้องรู้ว่า mechanic ของบอสมันเป็นยังไงอย่างเช่นตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะ มียั่วยุมั้ง จะมียั่วยุนะผมก็จะต้องกด skill ก่อน กด skill นี้ก่อนแล้วก็ ไม่ได้นะต้องให้มันเรียงอย่างนี้ก็ต้องกด skill นี้ก่อนแล้วก็ กด skill นี้ตีมาแล้วก็กดตี skill นี้ แล้วก็อาจจะมาเล็งตัวนี้ก่อน โอเค มันต้องคำนึง damage ของเราด้วยนะบางทีเราตีเยอะไปก็ไม่ดี ตีน้อยไปก็ไม่ดีนะครับ คือตัวเนี้ยผมมันไม่ค่อยแข็งไงถ้าผมอัพดาวเยอะกว่านี้มันจะแข็งกว่านี้ มันก็เลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาครับอ๋อไม่มียั่วยุเหรอ ไม่มีเราก็สบายเราเลยครับแล้วก็มาตีตรงนี้ แล้วก็ เอา skill ของตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ ตีไปก่อนครับแล้วก็ กด skill ตีหมู่ไปอีกนะครับ เน้นตรงกลางก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะ ulti ใส่ตัวตรงกลางนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ตัวของ Echo เก็บตัวสุดท้าย แต่ว่าเราต้องถึกด้วยนะ ถ้าเรายืนไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับโอเค เราใช้ skill ได้3ใบแล้วก็ กด ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะกดตีหมู่แล้วก็กด ulti ตามไป มาลุ้นกันว่าจะไหวหรือเปล่า โหแทบไม่เข้าเลย ได้อยู่ครับอย่างนี้น่าจะไหวอยู่ เห็นเปล่า นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต้องพลังเยอะกว่าด่าน อันนี้ย้ำเลยต้องพลังเยอะกว่าด่าน ถ้าใครลงเนื้อเรื่องอะไรครบหมดแล้ว ให้เราไปฟาร์มในส่วนของตัวอุปกรณ์ แล้วก็เอาไปย่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็นี่เลยครับ ไปไหนแล้วผมอะ นี่ครับ อยู่อันดับ 14 แล้วนะโอ้ <laughs> นายเดอะเวิลด์นะครับ ไป 135 แล้ว อันนี้ผมรู้จักกันอยู่ นี่ครับ ทีมนี้ก็เป็นทีมเขียวก็จะง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ต้องเติมเงินเท่านั้นนะ ถึงเราจะได้มานะครับ ในการสุ่มกาชาเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีในการสุ่มกาชานะครับสำหรับในส่วนของตัว Echo สีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าควรจะเติมเงินนะครับ เติมเงินประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เยอะเนาะ อันนี้เป็นการผนึกกำลังเนาะ โอเค ไม่มีแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ